สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ที่คุณครูชินะได้ทำกับเด็ก และก็เกิดประโยชน์จริงๆนะคะ ในการที่เราจะดูแลเด็กอะค่ะ แล้วก็เอาใจใส่เขาอยากให้เขารู้ว่าเรารักเขาเราอยากให้พลังกับเขานะคะ อยากให้เขาเป็นคนเก่งคนฉลาด มันก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายที่คุณครูจะเลือกทำนะคะ แต่วิธีการหนึ่งในวิธีการอีกหลายๆ อย่างที่คุณครูชินะได้ทำนะคะ ก็คือ การเรียกชื่อเด็กทุกวัน การเอ่ยชื่อเด็กทุกวัน คุณครูชินะมองว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ เหมือนเด็กห้องครูชินะนะคะ15 คนนะคะ บางวันก็มา 13 คนบ้าง 14 คนบ้าง แต่ทุกคนจะได้รับการเรียกชื่อทุกวันนะคะ จะเป็นการเอ่ยชื่อเขาในเชิงบวกนะคะ เช่น น้องนุ่นคนสวย น้องนุ่นคนสวย น้องฮาฟิซคนเก่งนะคะ น้องอามีน โอ้เยี่ยมมากวันนี้นะคะ เป็นการเอ่ยชื่อเด็กในเชิงบวก เป็นการ บอกเขาว่าบอกเขาเป็นในว่าเขายังอยู่ในความรู้สึกของเรา ยังอยู่ ในสายตาของเรานะ เรายังสนใจเขาอยู่ เรายังรักเขาอยู่ตลอดเวลานะ สิ่งนี้ค่ะมันเป็นการส่งพลังให้กับเด็ก แล้วก็ตอกย้ำว่าเขาคือคนที่สำคัญ เขาคือดวงใจของพ่อแม่ เขาคือคนที่จะต้อง เติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพและพร้อมที่จะพัฒนาประเทศ เป็นมนุษย์พันเอเชิงบวกนะคะ ที่สามารถดูแลตนเองได้ และดูแลประเทศของเราได้นะคะ มันเป็นแค่จุดเล็กๆแค่นั้นนะคะ ที่คุณครูชีนะได้ทำนะคะ มันมี เหตุการณ์หนึ่งที่คุณครูชีนะเจอว่าเทคนิคการเอ่ยชื่อเด็กในเชิงบวกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุข อยากจะอยู่ใกล้คนคนนั้นนะคะเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่คุณครูชีนะมีอายุน้อยกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นคุณครูที่ค่อนข้างมีกิจกรรมเยอะนะคะ เป็นกิจกรรมของเทศบาลนะคะ ก็จะเข้าร้านเสริมสวยบ่อยนะคะ แล้วก็พอเข้าไปในร้านเสริมสวยอะค่ะ ช่างเสริมสวยก็จะเรียกว่า คุณน้องคนสวยมานั่งตรงนี้ค่ะ คุณน้องคนสวยโหวันนี้คุณน้องคนสวยแต่งหน้าโทนนี้สวยมากเลยค่ะ คุณน้องคนสวยจะไปงานอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้เขาไม่ได้ถามชื่อว่าเราชื่ออะไร แต่เขาใช้คำว่าคุณน้องคนสวย ซึ่งเรารู้สึกประทับใจและเราอยากมีความรู้สึกว่าอยากจะมาใช้บริการในร้านเสริมสวยนี้อีกนะคะ แล้วก็ได้นำเทคนิคมันก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเรานำเทคนิคการเอ่ยชื่อเชิงบวกของเด็กมาใช้กับเด็กในห้องโหมันคงจะสุดยอดมากจริงๆ เด็กคงจะอยากเจอเราอยากอยู่ใกล้เรา เราอาจจะดุบ้างในบางครั้ง แต่มันก็ยังมีสิ่งดีๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรา เราจะดุบ้าง ชมบ้างก็เพราะรักเขานะคะลองเอาไปใช้กันดูนะคะ วันนี้เทคนิคที่ง่ายมากแค่เอ่ยชื่อเขาในเชิงบวกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ